Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง YouTube Friday Channel ทุกท่านมาพบกับผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลของเรา ว่าในช่วงนี้ช่วงที่เรากำลังรอเกมแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 8 ในรอบลีกเฟสนะครับที่เราจะบุกไปเยือนสโมสร PSV Eindhoven มันมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมรักของเราอย่างไรบ้างนะครับพอดีวันนี้ผมเลิกงานมากลับมาถึงบ้าน ก็กินข้าวเสร็จอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ทำ report ส่งให้กับเจ้านายนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ The Athletic นะครับแล้วก็ไปเจอบทความอยู่ประมาณสัก 3-4 บทความด้วยกันที่นักเขียนของ The Athletic ก็เขียนออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ว่าบทความที่ผมแปลมา มันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นแฟนบอล ลิเวอร์พูลนะครับบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผมเกิดชอบพอการวิเคราะห์และการวิจารณ์ของผมนะครับ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บทความแรกที่ผมแปลมาเลยนะครับ บทความแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับตัวของเวอร์จิล ฟานไดค์ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าณปัจจุบันนี้เวอร์จิล ฟานไดค์ได้ลงสนามให้กับสโมสรลิเวอร์พูลของเราครบ 300 นัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เราเปิดบ้านเอาชนะทีมม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ 4-1 ในเกมนั้นเวอร์จิล ฟานไดค์ได้สร้างสถิติที่น่าประทับใจด้วยการลงเล่นครบ 300 นัดให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับ และตัวเลขทางสถิติก็แสดงให้เห็นว่า เวอร์จิล ฟานไดค์ยังคงทำผลงานได้ดีในระดับสูงเหมือนในช่วงที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูสถิติสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความสม่ำเสมอ และอิทธิพลของฟานไดค์ที่มีให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและก็ที่มีให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ความแข็งแกร่งในเกมรับกันก่อน การดวลตัวต่อตัวของฟานไดค์นะครับยังถือว่ายอดเยี่ยมมากๆในการดวลตัวต่อตัวกับกองหน้าของคู่แข่งนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์มีอัตรา ความสำเร็จที่สูงที่สุดในบรรดากองหลังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ การเล่นลูกกลางอากาศของเขานะครับยังคงถือว่าเป็นหนึ่งในลูกกลางอากาศนะครับในบรรดากองหลังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งในเกมรับและก็การป้องกันลูกตั้งเตะอย่างเช่นลูก set piece หรือว่าลูก corner เป็นต้นนะครับ ความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับอัตราความสำเร็จในการจ่ายบอลของฟานไดค์นะครับมีอัตราการจ่ายบอลที่สำเร็จนะครับมากกว่า 90% ซึ่งตรงนี้มันมักจะเป็น จุดเริ่มต้นของเกมรุกของลิเวอร์พูลก็ว่าได้นะครับสำหรับการจ่ายบอลของฟานไดค์นะครับ โดยเฉพาะการจ่ายบอลยาวที่แม่นยำนะครับ ความสามารถในการส่งบอลยาวที่แม่นยำของเขานะครับ มันช่วยสร้างโอกาสในการโต้กลับ หรือการเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ คือบทบาทความเป็นผู้นำของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ มีความสำคัญ กับสโมสรลิเวอร์พูลและก็นักเตะลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนบอลอย่างพวกเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ คลีนชีทนะครับ การที่ทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับ มีเวอร์จิล ฟานไดค์อยู่ในทีมนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาคลีนชีทเลยก็ว่าได้ ซึ่งตรงจุดนี้เองแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับของลิเวอร์พูลนะครับ จำนวนนาทีที่ลงสนามนะครับ แม้ตำแหน่งกองหลังจะมีความหนักหน่วงในเกมการแข่งขันนะครับ แต่ว่าฟานไดค์ก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง นั่นมาแสดงให้เห็นถึงความฟิตและความอดทนและความทนทานนะครับ รวมถึงในการช่วยทีมในขณะที่ทีมกำลังทำเกมรุก การทำประตูและการทำแอสซิสต์นะครับ แม้ว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะเล่นในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับ แต่ว่าฟานไดค์เองก็มีส่วนช่วยทีมในการเล่นเกมรุกอยู่บ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะการทำประตูจากลูกตั้งเตะนะครับ ฟอร์มหลังการบาดเจ็บหนักนะครับ ที่ถูกจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เสียบเข้าไปทำให้ ACL ขาดนะครับ แม้ว่าช่วงนั้นนะครับในปี 2020 นะครับฟานไดค์จะต้องหายไปจากเกมการแข่งขันค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าเขาก็กลับเข้ามาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถเข้าสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับถือว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับตัวฟานไดค์เอง แล้วก็ตัวแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนักเตะที่ ACL ขาดนะครับ แล้วก็พักไปนานๆนะครับ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟอร์มการเล่นของเขาจะหายไปเลยนะครับ หรือกลับมาก็จะไม่ถึง 100% แต่ว่าไม่ใช่สำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดนะครับ ด้วยความสุขุม ความฉลาดในการเล่นเกมทั้งรุกและรับ แล้วก็การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับ และการลงเล่นครบ 300 นัดของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ ก็เป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยนะครับ ถึงคุณภาพและความสำคัญของเขาที่มีต่อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมลิเวอร์พูลทั้งในเกมรับและเกมรุกอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราชาวหงแดงลิเวอร์พูลด้วย อันนี้ก็เป็นบทความที่ผมแปลมาจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเรามีกองหลังที่ถือว่าเป็น อันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ในมุมมองของผมนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แต่สำหรับผมตัวเวอร์จิล ฟานไดค์ กับลิเวอร์พูลครับมันเป็นอะไรที่ match และลงตัวกันมากนะครับทำให้เรานะครับรู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วก็ไว้วางใจนะครับเวลาที่มีเขาลงสนามก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับจะนำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก่อนอื่นช่วยเถอะครับช่วยต่อสัญญากับเวอร์จิล ฟานไดค์ก่อนนะครับยังไงก็ต้องรั้งเขาไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าด้วยอายุอานามของเขานะครับเล่นในตำแหน่งกองหลังแล้วก็รักษาสภาพร่างกายของเวอร์จิล ฟานไดค์ณปัจจุบันนะครับซึ่งเขาเป็นคนที่ lean มากๆในช่วงนี้ผมว่าเขายังสามารถช่วยทีมได้อย่างน้อยอีก3ปีถึง5ปีด้วยซ้ำไปโอเคครับสำหรับบทความแรกผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูบทความที่2นะครับบทความที่2จะเป็นในส่วนของโดมินิก โซบอสไลน์นะครับซึ่งผมไปอ่านเจอในเว็บไซต์ The Athletic มาแล้วผมแปลออกมานะครับทำให้ผมเห็น พัฒนาการของโดมินิก โซบอสไลน์นะครับส่วนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังกันเลยว่าโซบอสไลน์มีพัฒนาการอย่างไรและนักข่าว The Athletic เขียนอะไรถึงเขาบ้างไปครับมาดูกันนักข่าวของเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้เขียนประโยคขึ้นต้นของบทความนี้ให้กับโดมินิก โซบอสไลน์ไว้แบบนี้ครับเขาใช้คำว่าเหลือเชื่อสุดๆสำหรับโดมินิก โซบอสไลน์นะครับเขาได้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เส้นทางของเขานะครับที่ผลักดันทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลเขาทำมาได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโซบอสไลน์นะครับกองกลางชาวฮังการี ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเขาเองเป็นส่วนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูล รวดเร็วเพียงไหนนับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับความสามารถอันโดดเด่นของเขาทำให้ทั้งแฟนบอลลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงผู้จัดการทีมอย่างอาร์เน่ สล็อตนะครับชื่นชมเขาไม่หยุดปากเลยก็ว่าได้ โซบอสไลน์มีจุดเด่นก็คือเขามีความสมดุลในการเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับ โซบอสไลน์มีบทบาทสำคัญนะครับในเกมรุกและเกมรับเขาเป็นนักเตะที่มีพลังการเล่นที่สูงมากวิ่งไม่มีหมดและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาทำได้ดีมากๆนะครับคือเขาสามารถแย่งบอลกลับมาให้กับทีมได้ในจังหวะที่สำคัญอยู่เสมอนะครับอีกทั้งเขายังมีสายตาในการสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมอยู่เสมอรวมถึงลูกยิงจากแถว2หรือนอกกรอบเขตโทษเขาทำมาได้อย่างเฉียบขาดเหมือนในนัดที่เขายิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลในเกมที่เจอกับอิปสวิชในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นของเขานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก โซบอสไลน์ได้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเขานะครับทั้งในการครอบครองบอลการตัดสินใจในสถานการณ์ที่กดดันนะครับและรวมถึงการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมเขาสามารถปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นของลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็วและสร้างสรรค์ ความเข้าใจที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยเฉพาะในแนวรุกเช่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเดียโก้โชตารวมถึงโคดิกาโปแล้วก็ผู้เล่นในแนวรุกคนอื่นๆนะครับ รวมถึงเขายังมีความยืดหยุ่นในการเล่น ไม่ว่าจะถูกใช้งานในตำแหน่งไหน โซบอสไลก็สามารถปรับตัว แล้วก็สร้างอิทธิพลในเกมได้อยู่เสมอนะครับ สถิติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในตัวโดมินิกโซบอสไลนะครับ ตั้งแต่เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ โซบอสไลได้แสดงให้เห็นถึงผลงานอันยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลที่แม่นยำ การแย่งบอลที่สำเร็จ และการทำประตูในช่วงเวลาสำคัญนะครับ การมาของโดมินิกโซบอสไลไม่เพียงแต่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงต้นๆที่เขาเข้าสู่ทีมนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับ เขายังเข้ามาเพิ่มพลังงาน แล้วก็เพิ่มการเล่นเกมทั้งรุกและรับในมิติใหม่ๆให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ เขากลายเป็นนักเตะที่สโมสรลิเวอร์พูลไม่อาจขาดได้ และก็ทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ ต่างเฝ้ารอคอยที่โดมินิกโซบอสไลจะประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ พวกเราที่เป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะนำพาสโมสรลิเวอร์พูลบินสูงแค่ไหน แต่ในมุมมองของผมนะครับ เขาเป็นนักเตะที่ โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเล่นเกม pressing เขาจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมรับอยู่เสมอทำให้เพื่อนร่วมทีมแย่งบอลได้ง่ายขึ้น ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลลองสังเกตดูนะครับ ทุกครั้งที่โซบอสไลวิ่งเข้าไปกดดันหรือ pressing แดนบนนะครับ เพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และอันกาเฟนเบิร์ดนะครับ พวกนี้จะทำการแย่งบอลคู่ต่อสู้ได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นจากการ pressing ของโซบอสไลนั่นเอง โอเคครับ อันนี้คือบทความที่นักข่าวของเว็บไซต์ The Athletic เขียนถึงโดมินิกโซบอสไลนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูบทความที่ 3 ซึ่งเป็นบทความสุดท้ายที่ผมแปลมาให้กับเพื่อนๆ สาวก The Kop ได้รับชมและรับฟังกันครับ เป็นเกี่ยวกับอาร์เนอร์สล็อตครับ มาครับ ดูว่านักข่าว The Athletic จะเขียนถึงอาร์เนอร์สล็อตอย่างไรบ้าง ไปดูกัน นักข่าวของเว็บไซต์ The Athletic ครับได้เขียนถึงอาร์เนอร์สล็อตไว้แบบนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตนะครับมีศิลปะในการใช้สถิติคาดการณ์การทำประตูนะครับ โดยในการให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เปิดบ้านเอาชนะม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ มีนักข่าวได้สัมภาษณ์อาร์เนอร์สล็อตนะครับ แล้วก็ได้มีคำถามที่อาร์เนอร์สล็อตตอบได้น่าสนใจมากๆนะครับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับได้กลายเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ใช้ค่าสถิติการคาดการณ์การทำประตู หรือว่าค่า expected goal หรือว่าค่า XG อย่างที่พวกเรารู้กันนั่นเองนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพด้วยในการวิเคราะห์และอธิบายฟอร์มการเล่นของลูกทีมของเขา หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เปิดบ้านเอาชนะทีมม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ 4-1 การคาดการณ์การทำประตูหรือค่า XG ถือว่าเป็นสถิติที่คำนวณโอกาสในการเข้าทำประตูจากทุกโอกาสที่เกิดขึ้นในเกมเกมนั้น ซึ่งมันสามารถช่วยทำให้พวกเราแฟนบอลได้เห็นว่าทีมไหนสร้างโอกาสได้มากกว่า หรือมีการจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับ สล็อตมักที่จะใช้ค่า XG เพื่ออธิบายถึงความคุ้มค่าในการทำประตู หรือโอกาสที่ทีมของเขานะครับสร้างขึ้นในแต่ละเกมการแข่งขัน เช่น ในกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ทำประตูมากมายในเกมเกมหนึ่งนะครับ หรือว่าในเกมที่ทีมของเราอาจจะแพ้ ถึงแม้ว่าทีมของเราจะแพ้นะครับ แต่ว่าก็จะมีโอกาสยิงประตูมากกว่าทีมของคู่ต่อสู้ที่ชนะเรานะครับ ดังนั้นมันก็จะอธิบายได้ว่าค่า XG ของทีมเขา หรือว่าทีมของอาร์เน สล็อตหรือว่าทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับ มีตัวเลขที่สูงกว่าคู่แข่งอยู่เสมอ ไม่ว่าทีมของเราจะทำผลงานหลังจบการแข่งขันได้ แพ้หรือชนะหรือเสมอนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันช่วยทำให้พวกเราแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เข้าใจว่า ผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะไม่สะท้อนถึงฟอร์มการแข่งขันหลังจบการแข่งขันนะครับ ซึ่งการใช้ค่า XG ช่วยทำให้แฟนบอลและนักข่าวเข้าใจถึงกลยุทธ์และการวิเคราะห์ของอาร์เน สล็อตได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งแค่ผลการแข่งขันในช่วงท้ายเกมเท่านั้นนะครับ การใช้ตัวเลขค่า XG นะครับ จึงทำให้อาร์เน สล็อตมีความสามารถในการอธิบายเกมการแข่งขันของเขานะครับ อย่างมีเหตุผลและช่วยทำให้พวกเราเหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ เห็นภาพรวมของฟอร์มการเล่นที่แท้จริง ในแต่ละเกมของนักเตะทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นนักข่าวของ The Athletic ได้ สัมภาษณ์อาร์เน สล็อตแล้วก็เอามาย่อย แล้วก็เขียนเป็นบทความที่จริงบทความนี้ มันยาวกว่านี้มากมันยาวจริงแต่ผมอ่านแล้วผมก็ย่อยมาให้ฟังประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่า สมัยนี้เกมการแข่งขันฟุตบอลมันมีอะไรที่มากกว่า ผู้แพ้ผู้ชนะหรือว่าเสมอเนาะมันมีการเก็บสถิติที่มากขึ้น มันทำให้เราดูเกมสนุกขึ้น มันทำให้เรา สนุกและเพลิดเพลินไปกับการแข่งขันโอเค ถึงแม้ว่าทีมของเราที่เราเชียร์ ทีมลิเวอร์พูลเราอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเสมอบ้างแพ้บ้างนะครับโดยในเกมที่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมกันนั้นผมก็เสียดายเหมือนกัน เกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2 รวมถึงเกมที่เสมอกับฟูลแลมมั้งที่ผมจำไม่ผิดนะ โอเคเราอาจจะเสียดายแล้วก็พลาดโอกาสที่จะเก็บแต้มเพื่อที่จะฉีกหนีอันดับ 2 และ 3 นะครับ แต่ว่าถ้าไปมองรายละเอียดของเกมการแข่งขันจริงๆไอ้ค่า XG เนี่ย มันได้โชว์ให้เห็นจริงว่าทีมของเราเหนือกว่าคู่แข่ง แทบจะทุกเกมที่ผมกล่าวมาเลยก็ว่าได้ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผม เข้าไปแปลข่าวในเว็บไซต์ The Athletic นะครับช่วงนี้มันไม่มีข่าวสารอะไรของลิเวอร์พูลนะครับนอกจากรอเกมการแข่งขันแล้วก็รอลุ้นตลาดนักเตะอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับซึ่งก็อาจจะยากนิดนึงดังนั้นผมก็เลยเข้าไปแปลข่าวแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลได้รับชมและรับฟังกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบการวิเคราะห์การวิจารณ์และการแปลข่าวของผมนะครับของสโมสรลิเวอร์พูลก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel ด้วยแล้วก็ผมกำลัง ปรับแต่งช่อง YouTube Friday Channel แล้วก็มีแฟนเพจแล้วก็มี TikTok มีในส่วนของ X แล้วก็ Instagram นะครับก็กำลังให้ทีมหลังบ้านช่วยจัดการให้อยู่ผมจะเปลี่ยนชื่อทุกอย่างเป็น ช่องลิเวอร์พูลให้หมดเลยยังไงก็ฝากติดตามช่องลิเวอร์พูลด้วยผม ส่วนตัวผมตอนนี้ อันนี้เป็นคลิปที่2อย่างเป็นทางการที่ผมทำคลิปลิเวอร์พูลนะผมรู้สึกว่าผมชอบและมีแรงผลักดันในการทำ นะครับผมเมื่อก่อนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกผมก็จะสตรีมเกม เล่นเกมกับเพื่อนๆน้องๆที่เจอกันนะครับแล้วก็ อัดนิยายลงช่องแต่ว่าเนี้ยผมเนี่ยเลิกงานหลังทำงานประจำเสร็จผมรีบกลับบ้านเลยเพราะว่าอยากจะมาแปลข่าวแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้คุยกับเพื่อนๆยังไงก็ฝากช่อง YouTube Friday Channel ช่องเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ